เอาเจน
เอาก็หนูปลุกพี่ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นน่ะ
มีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำซ่วง มีน้ำซ่วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูพังมึงม่วง
สวัสดีค่ะทุกคนช่วงนี้พบกับช่อง WICHU Channel นะคะ ก็คือวันนี้ทำกับข้าวรอพี่นากลับบ้านนะคะ พอนางกลับมาถึงปุ๊บนางเอาแต่นอนไม่ยอมตื่นนอนอย่างเดียวนะคะ คือเจนอะทำกับข้าวเตรียมไว้แล้ว สรุปคือเจนต้องมานั่งกินข้าวคนเดียวนะคะ เราจะมาปลุกพี่นาโดยการใช้ เจ้านี่นะคะ แบตเตอเลี่ยนนะคะทุกคนโดยการใช้ปลุกนางข้อหาปล่อยให้เจนกินข้าวคนเดียว เดี๋ยวเรามารอดูในคลิปกันเลยว่านางจะตื่นหรือเปล่านี่นะคะ ทุกคนผู้ร่วมกระบวนการของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนช่วยถือกล้องให้นะคะ เดี๋ยวเราไปปลุกนางกัน โอเคค่ะทุกคน
เอาเจนทำอะไรเนี่ย
พี่ทำอะไร
ตัดผมพี่อ่ะโอ้ยถ่ายวิดีโออีก
ก็หนูปลุกพี่มาพี่ไม่ตื่นนะ
เจนมันมีน้อย
ก็หนูเรียกเท่าไหร่พี่ก็ไม่ตื่นนะ
พี่ทำงานมาแล้วเจนมาทำอย่างเงี้ยแล้วใครจะตัดดูแหว่งมันเนี่ยเอากระจกมาดูเลยเร็วๆดูต้องเยอะน่ะโอ้ยเพื่อนก็มาห้ามเพื่อนเลยเจนผมพี่เนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย
ไหนดูหน่อย
ยัง
ไม่แว่งไม่แว่งไม่
โอ้โ
ไม่แหวง
แว่ง
หไม่แบ่งแนวกระจกมาดูเลย
มา
จะร้องกันนะ
เล่นไปทั่ว
เอาก็หนูปลุกพี่ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นนะ
มันไม่ได้แว่งไง
โอ้ยแล้วทำไงเนี่ย
เดี๋ยวหนูแก้ให้
หนูตัดผมเป็นหรือไง
ตัดเป็น
ทำไปทั่ว
เดี๋ยวแก้ผมให้
ตัดได้เหรอพีท
ตัดได้ตัดได้อยู่
ตัดได้เรียนช่างมาไปเดี๋ยวตัดให้แต่พี่จะทำยังไงหนูก็ต้องตัดให้พี่
แล้ววันจันทร์พี่ทำงานนะเจนแล้วเจนตัดไม่ได้ละ
อันนี้วันอะไรเนี่ย
แหว่งไม่พีทที่ไม่เห็นเนี่ย
ไม่แว่งไม่แวง
ไปเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวตัดให้
ดูสภาพดูโอ้ยไม่เอา
เดี๋ยวแก้ตรงนี้ มาไปตัดผมต่อเร็วๆ
เจนตัดเป็นเหรอ ไม่เอา
ไปเร็วๆเดี๋ยวตัดผมให้
ตัดดีๆนะพีทมันตัดได้ใช่ไหม
ตัดได้
เคยตัดเหรอ
มันเคยตัดอยู่
ก็เรียนช่างมาก็รู้
พี่ตุ่นยังชอบเลยตอนนั้นอะใช่ไหมกระดิกหางใหญ่เลย
หมา อีตุ่นนะหมา
ไปเร็วๆเดี๋ยวให้ดู
มันเคยตัดไหมเนี่ยเจนพี่ต้องทำงานนะพรุ่งนี้พี่มีนิดเดียวเนี่ยผมช่างประจำมาร้านปิดตัดที่อื่นแล้วก็ไม่ถูกใจแล้วผมพี่มีอยู่นิดเดียวเนี่ย
ไป เดี๋ยวตัดให้ เดี๋ยวหนูตัดให้
ตัดสุ่มสี่สุ่มแปดร้านอื่นไม่ได้เด้อ
เดี๋ยวตัดให้มาไปก่อน
ไม่เชื่อใจเลย
ปล่อยให้ผมแบ่งทำงานไม่ได้นะไปเร็ว
ตัดเป็นจริงเหรอ
เป็น
ๆไปเร็วๆ
ปิดไปเลยกล้องอะ
ไม่จะถ่ายเก็บไว้ให้ไงถ้าหนูตัดแหว่งหรือตัดไม่ดีอ่ะพี่จะได้เห็นในกล้องด้วยไง
อุ้ยอีแม่มหุยเจนแล้วผ้าคลุมก็ไม่มีจะตัดผมอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเตรียมไว้ให้แล้วนี่ไงผ้าคลุม
นี่มันถุงดำ
มันใช้ได้ไปตัดมาให้นะเนี่ย
กูก็บ้าให้มันทำเนาะ แล้วถ่ายวิดีโอทำไม
หนูจะได้ถ่ายไว้ให้ไงเวลาหนูตัดข้างหลังแล้วอะพี่จะได้เห็นไงว่าถูกใจหรือเปล่า
ไหนดูรอย
แต่งไหม
ไม่ที่จริงมองผ่านๆก็ไม่เห็นอันเนี้ย
เนี่ย เจนตรงเนี้ยไม่ต้องสูงเลยเนี่ยตรงแค่ตรงนี้พอ
ไม่สูงหรอก
นี่เห็นว่าร้านเขาปิดนะจันต้องทำงานเสียงนี้ไม่โอ้เจนเจนเจน
อะไร
ดีเป็นปะเนี่ย
เป็น
อย่าสูงเจนอุ้ย
ก่อนตัดหมุนก่อน3 รอบ
เดี๋ยวเจนปวดหัว ตื่นด้วยพีทดูด้วยนะเฮ้ย
ดู
เชื่อฝีมือสิเปิดร้านได้อย่างเงี้ย
เห็นไหม
นะแต่ผมเหรอ
ที่ว่าร้านตัดขนแมว
เจนเนี่ยอุ้ย
มันเฉียวมันไม่โดนตรงนี้หรอกกลางๆอ่ะคนเขาเรียนมาจบช่างมาโดยตรง หรือจริงๆเขาต้องไว้หางเต่าอ่ะ
ไม่ไหวหรือเปล่า
กันเนี่ยทรงเนี้ยพี่ไปทำงานได้เลยอุ้ยทำเป็นเล่นไปสวยอยู่นะพี่ตัดทรงเนี้ยหนูตัดไปให้นะพี่หาเมียได้10 คนนะ
แค่คนเดียวก็ปวดประสาทปวดหัว
มันไม่ได้แหว่งเลยนะเอาจริงๆพี่เป็นความรู้สึกพี่เองว่ามันแหว่งแต่จริงๆมันไม่ได้แหว่ง
เนี่ยกูเครียดเลยเนี่ย
ขนาดตรงเนี้ยนะดูดิไม่ตัดยังแหว่งเลยนะ
นั่นแหละก็ผมมันบาง
เป็นคนหัวแพงนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
หัวล้านหัวล้านเนี่ย
เสร็จยังกูเห็นเล็มอยู่แต่ข้างหลังเนี่ยเกลียดผ้าคลุมมากเหม็นมากค่ะ
โอ้นี่สั่งมา
ปารีสหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยสูงไปแล้ว
มันเป็นความรู้สึกยังไม่สูงเลย
เจนมันสูงไปแล้วไม่หมุนจะเพิ่งถอยไปเจน
ทำไมอ่ะ มันเป็นวิธีร้านตัดผมเขาก็ทำกันอย่างนี้มันต้อง
เจนมันเหมือนพี่เป็นขี้เลือนน่ะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ตอนเนี้ยเหมือนเป็นโรคหนังหัวแล้วไหนบอกว่าตัดเป็น
ก็ตัดเป็นไง
ไหนบอกว่าเคยตัด
แล้วนี่ไม่มีประสบการณ์ยังไง
บอกไหนบอกเคยตัด
ก็เคย
ตัดผมคนอะ
หมา อีตุนน่ะ
เรื่องจริงเหรอเนี่ยที่ตัดขนหมาเนี่ย
หนูเรียนจบช่างมา
ช่างผม
ช่างไฟช่างไฟ
เนี่ย ตลกกันใหญ่เลยกับผมกูเนี่ย
เนี่ยดูดิขนสวยกว่าหมาหน้าบ้านอีกเนี่ย
โอ้ยเจนแกล้งชัดๆเลยเนี้ย
แก
พอกันเลยทั้งสองคนน่ะพอเลยไม่นั่นแล้ว
เนี่ย เอา ตอนนี้นางเริ่มโกรธแล้วนะคะทุกคนคลิปหน้าใครอยากให้เจนทำอะไรหรืออยากแกล้งอะไรพี่นานะคะก็ลองคอมเมนต์กันมานะคะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเจนจะไปง้อนางก่อนนางโกรธแล้วใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจนด้วยนะคะบ๊ายบาย